On my way to see my friends who lived
ว้าวอันนี้
กุ้งหมูมันเส้นครับคุณน้ำฝน
กุ้งอบวุ้นเส้น
ครับ
กำลังร้อนๆเลย
แล้วนี่ก็เป็นสเต็กอันนี้ทีโบนนะฮะชิ้นจะใหญ่หน่อยทีโบนชิ้นของเราชิ้นใหญ่มากเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต้มยำนะครับเห็ดฟางดองเกลือนี่ไก่ยิปซีนะครับนี่ลาบทอดเมื่อกี้ไม่ได้บอกไป
โอ้โห เมนูมันหลากหลายมากเลยค่ะ
ครับ
มีทั้ง
ก็มีมีเขาเรียกมีเสริมมา
ค่ะ
ครับผมนอกจากอาหารอาหารเมนูหลักแล้วคือแหนมเนืองนะฮะ
ค่ะ
ก็ก็มีเสริมมาเผื่อลูกค้าอาจจะชอบเพิ่มอยากจะ ทานอะไรเพิ่มนะครับ
อืมชิมอันไหนกันก่อนดีกว่าคะเนี่ย
ลองกุ้งหมูเส้นนะฮะคุณน้ำฝนชอบอยู่
<laughs> เมนูโปรดเลยนะคะกุ้งอบวุ้นเส้น
<laughs> ครับ
ยังร้อนๆอยู่เลย
ออกจากเตามาเมื่อกี้เองครับทำมาใหม่ๆเลยครับ
อันนี้เป็นสูตรพิเศษของที่ร้านเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ
ทำไมเราจึงได้แบบคิดว่าเออเราเป็นร้านแหนมเนืองใช่ไหมตอนแรกแต่ว่ามีเมนูเสริมมาเยอะแยะแบบนี้
ก็มีลูกค้าอยากจะทานที่มันรสชาติแปลกไปหน่อยอะไรเงี้ยฮะ ครับแล้วก็เพิ่มความหลากหลายให้กับลูกค้า
อืม
แล้วก็มีพัฒนาสูตรไปเรื่อยๆนะฮะจะมีอะไรเพิ่มมาอีก นอกจากนี้ยังมีอาหารนอกในเมนูอีกนะครับมีอย่าง หมูผัดใบยี่หร่า วันนี้จะเผ็ดหน่อยเผ็ดแล้วก็ร้อน
อืม ค่ะ
ร้อนเขาเรียกขับไขมันออกมาฮะเป็นอาหารบำรุงสุขภาพหมดนะฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
เป็นหมูเป็นเนื้อผัดใบยี่หร่าได้นะครับ
เมนูเยอะมากเลยอ่ะอีกอย่างหนึ่งที่น่าแนะนำที่นี่ก็คือเห็นว่าเขียนไว้ว่าไข่กระทะ
ครับก็จะมี ไข่กระทะก็เอามาจากสูตรทางอีสานเหมือนกันฮะจากเวียดนามเหมือนกัน
ค่ะ
ก็จะเป็นไข่เรามีกระทะ กระทะกระทะพิเศษนะฮะกระทะเล็กๆแล้วก็เอาไข่ใส่เข้าไป แล้วก็โรยหน้าแล้วแต่จะชอบครับอาจจะเป็นหมูยอกุนเชียงหมูหยอง เพิ่มรสชาติเข้าไปนะครับบางคนก็ทานกับเครื่องดื่มเย็น
ค่ะ ที่อื่นไม่มีทานใช่ไหมคะ
ๆก็
เมนูแบบเหมือนเหมือนว่าที่เนี่ยที่เดียว
ครับต้องมาทดลองทานนะฮะ
ค่ะ ต้องบอกว่านี่นะคะกุ้งอบวุ้นเส้นวุ้นเส้นนุ่มมากแล้วจะได้เอ่อครบเครื่องทีเดียวนะคะแถมมี
ครับ
เอ่อพริกไทย
พริกไทย
ให้มีรสชาติร้อนๆเผ็ดๆมาด้วยนะคะเป็นการที่กินพริกไทยมากๆก็ขับไขมันออกได้ด้วยนะคะ
ครับ ใช่ครับลดคอเลสเตอรอลด้วย
อืม
ลองนี่ครับ เป็นสเต็กนะฮะสเต็ก
มาลองกินสเต็กกันดีกว่านะ
ครับทีโบนนะฮะหมูก็มีนะครับสเต็กหมูบางคนไม่ทานเนื้อแล้วก็มีสเต็กหมูพริกไทยดำ
นี่จะบอกว่ายังไม่ได้ทานเลยนะเนี่ยแต่ว่าแค่เอาเอ่อส้อมกดลงไปจะเห็นว่าเนื้อมันนุ่มมากเลย
เนื้อนุ่มครับแล้วก็มันติดมันเล็กๆ
ค่ะ
ติดมันนิดหน่อยเวลา ย่างมามันจะหอม แล้วก็ราดซอสเข้าไปนะฮะซอสพริกไทยดำเป็นสูตรของทางร้านอีกเหมือนกันพริกไทยดำนะครับ ลูกค้าจะสั่งเยอะนะครับ
ค่ะ
ถ้าได้ทดลองทานแล้วจะ เป็นไงครับ
อืม เนื้อนุ่มจริงๆอ่ะ แล้วก็ซอสมันเข้มข้นมากเลย
ครับอยู่ที่ตัวซอสนะฮะซอสที่เราราดเข้าไป
ค่ะ
เนื้อได้สั่งได้นะครับอย่างเนื้ออย่างหมูเนี่ยฮะสั่งแบบจะเอาสุกไม่สุก
มี ค่ะ
เอาแบบมีเดียมติด
อ๋อ
แดงๆนิดๆนะฮะ
ก็มีทั้งสเต็กเนื้อสเต็กหมู
หมูครับ ลองลาบทอดนะครับลาบทอด ของเราเป็นลูกกลมๆนะครับลาบทอด
อืมขอบคุณค่ะ นี่นะคะ
เป็นลาบนี่แหละครับ
เป็นลาบที่เราทานลาบอีสานเนี่ยนะ
เป็นลาบ ลาบอีสานเรานี่แหละฮะ แล้วก็มาปั้นเป็นลูกกลมๆแล้วก็ทอดน้ำมันสักเล็กน้อยมันหอมมีความหอมมากขึ้น
อืม
คือจะกรอบนอกนุ่มในนะครับลาบทอด
อืมลาบปกติลาบอีสานปกตินี่แหละค่ะแต่ว่าข้างนอกเนี่ยจะกรอบแล้วข้างในจะเห็นว่าจะเป็นเนื้อนุ่มๆเอาไปลาบเอ่อไปคลุกเคล้าเข้ากันเรียบร้อยแล้วก็ไปปั้นเป็นก้อนเอาไปทอดเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ ครับ
อืม
อย่างนี้ลูกค้าที่ จะทานกับเครื่องดื่มเย็นๆช่วงเย็นๆนี่กันฮะลูกค้าจะสั่งเยอะเหมือนกันครับ
มันจะได้อีกรสชาติหนึ่งก็คือ ได้รสชาติของลาบแท้ๆนะคะแต่ว่ามี
ความ
ความหอมจากการทอดด้วย
ใช่ฮะการทอดด้วย แล้วก็จะมีไก่ยิปซีนะครับ เป็นไก่เราชุบแป้งทอด ราดด้วย น้ำสลัดนะฮะ นี่ก็ลูกค้าสั่งบ่อยเหมือนกันครับสั่งประจำเลย
ชิมชิมนะคะไก่ยิปซี
ข้างล่าง รองด้วย ใบคะน้านะฮะใบคะน้าหั่นฝอยทอดกรอบ
นี่นะคะ
ครับต้องทานคู่กันนะฮะมันรสชาติจะได้เข้ากัน
เป็นไก่เอาราดด้วยน้ำสลัดแล้วก็มี
ครับน้ำสลัดนะฮะ
ใบคะน้าทอด
ใบคะน้าทอดครับมันจะหอม
ใบคะน้ากรอบมากเลยอ่ะ
ใช่ครับ เราทำจานต่อจานนะครับคือทำทำใหม่ตลอดเลย อย่างใบคะน้าแล้วก็ทอดจานต่อจานไม่งั้นมันจะไม่กรอบเราทอดทิ้งไว้จะไม่กรอบเลยฮะ
อืม น้ำสลัดมันจะหวานหวานเปรี้ยวๆอร่อยค่ะ
ใช่ฮะมีการปรุงเครื่องเล็กน้อยครับ ก็จะมีต้มยำอีกอย่างหนึ่ง
สูตรแต่ละสูตรนี้คิดค้นทำเองเลยหรือเปล่าคะ
ก็ ปรับปรับรสชาตินะฮะสูตรมันมีอยู่ละแต่เราปรับรสชาติให้เข้าถูกลิ้นกับลูกค้าที่เรามาทานแล้วก็พยายามถามลูกค้านะฮะ
อืม
ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างเนี่ย
อืม แล้วก็การบริการนี้เป็นกันเองก็คือการพูดคุยว่าถูกใจไหม
ครับ พอลูกค้าแต่ละคนไม่เหมือนกันนะฮะบางคนอาจจะชอบไม่เผ็ดอย่างต้มยำอย่างเงี้ยเราต้องถาม จะเอาเผ็ดไหมเปรี้ยวไหมเค็มไหมอะไรเงี้ยฮะเราปรุงได้ฮะ
อื
บางคนก็ไม่ชอบเผ็ดมากก็เราก็ใส่พริกเล็กน้อย
ม
บางคนไม่ชอบเผ็ดเลยก็มี เราแยกพริกให้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
สั่งได้หมดเลยไม่ชอบอะไรอยากแบบไหนต้องการแบบไหนสั่งได้หมด
ได้ครับ ครับ
หน้าตาเห็นหน้าตาอาหารแต่ละอย่างนี้ตกแต่งได้สวยงามน่าทานมากเลย
ครับ ก็อยู่ที่หน้าตาด้วยฮะการรับทานอาหารนอกจากรสชาติแล้วบางทีก็ต้องอยู่ที่หน้าตาอยู่ที่สีสัน
<laughs> ค่ะ
เราพยายามจะปรับก็จะปรับ ปรับแต่งนะฮะปรับแต่งให้มันสวยงามขึ้นให้เหมือนน่าทาน
อืม ค่ะหน้าตานี้ผ่านแล้วรสชาติก็ผ่านอีกเมนูหนึ่งที่ต้องชิมก็คือนี่เลยค่ะ
ครับ ครับนี่ลูกค้าเกือบทุกโต๊ะเลยฮะสั่งจะสั่งคู่กับแหนมเนือง
สูตรเด็ด
ต้มยำซดน้ำนะครับนี่คือเห็ดฟาง
อันนี้ ที่เห็น ที่เห็นนี่คือเห็ดฟางนะคะอย่าเข้าใจผิดว่าเป็นลูกชิ้นนะคะเป็นเห็ดฟาง
ไม่ใช่ลูกชิ้น <laughs> เห็ดฟางเราก็จะมีร้านประจำนะครับไปไปเลือกเอง
ค่ะ เลือกมาแล้วก็มาดองเอง
ครับมาดอง
เป็นเห็ดฟางดองเกลือนะคะต้มยำเห็ดฟางดองเกลือ
เห็ดฟางดองเกลือต้องต้องลองทานเห็ดฟางก่อนครับ
ฟางอ่ะ
มันจะออกกรุบกรุบ
อืม ตัดแล้วมันเออกัดเข้าไปแล้วมันจะเหมือนมันแตก
ใช่เหมือนแล้วจะมีความเค็มนิดๆอยู่ข้างใน
มันมัน อ่า มันมันเหมือนข้างในมันกลวงพอตัดกัดเข้าไปแล้วมันดังกรึบเหมือนมันแตกแล้วก็มีรสชาติเค็มๆออกมานิดนึงเป็นเห็ดฟางดองเกลือ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นหมูอะไรอะคะ
อ่าตัวนี้ใช้ขาหมูนะครับมันก็มีลูกค้าที่ชอบขาหมู
อืม
แต่เราพยายามจะ เอามันน้อยที่สุดนะฮะเอาแต่เนื้อขาหมูมากคือขาหมูมันจะเหนียวหน่อย เราก็มาต้มก่อน
อืม
แต่ใช้หมูชิ้นเลยก็ได้นะครับแล้วแต่จะสั่งนะฮะอาจจะต้มยำกุ้งก็เราก็มี
อืม
เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ
น้ำมันจะ เปรี้ยวๆออกรสชาติต้มยำเลยอันนี้เห็นว่าเมนูนี้ถูกใจชาวต่างชาติด้วย
ครับต้มยำนะครับ ใช่ฮะ คือชาวต่างชาติก็มาถึงก็ต้มยำกุ้ง
อ่า
มันเป็นอาหารแบบขึ้นชื่อเลยมาถึง
ค่ะ นี่ก็เป็นเมนูทั้งหมดนะคะของที่ร้านรังนกน้อยในไร่ส้มแห่งนี้ที่เอามาโชว์กันนะคะเอามาอวดกันเมนูแต่ละอย่างนี้อร่อยมาก ทุกอย่างอร่อยมากทีเดียวนะคะโดยเฉพาะนี่สเต็กเนื้อเป็นสเต็กทีโบนด้วยเป็นทีโบนสเต็ก
ครับ ครับทีโบนสเต็กฮะ
เนื้อนุ่มมากนะคะทานกับ สลัดขนมปังแล้วก็เฟรนช์ฟรายนะคะรวมไปถึงซอสด้วยเอามา
เป็นไฟฮะ ถ้าใครชอบก็ปรุงเพิ่มได้ครับแต่ปกติลูกค้าจะไม่ค่อยไม่ค่อยปรุงรสชาติเพิ่มเพราะเราทำมากลมกล่อมพอดีละ
ทานร่วมกัน อืม ค่ะ มาเลยนะคะรับประทานกันได้ทุกวันที่นี่ค่ะร้านรังนกน้อยในไร่ส้มค่ะวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ